หนูว่าครั้งนี้มันจะแปลกกว่าทุกครั้ง เพราะว่าปกติแล้ว Next Girl กับ Under ถ้าเป็น Single Generation อะเขาจะเปิดตัวก่อน แล้วก็จะมี MV MV อะไรเงี้ยก่อนเปิดตัว แต่ตอนนี้เขาจะเอาเป็นเพลงหลักก็คือเพลงของเซมบัสึเปิดตัวก่อนเลย เพราะฉะนั้น Under Girl กับ Next Girl อะก็จะแค่ performance ก่อน แล้วก็ตัว MV อะไรเงี้ยมันยังไม่ได้ถ่ายเลยทุกคน แล้วก็เลยแบบว่าพอมันไม่มีการแบบว่าเจอการถ่าย MV ด้วยกันมาก่อนอะไรเงี้ย มันก็เลยเป็นการซ้อมที่เพื่อ performance อย่างเดียวอะไรเงี้ย มันก็จะค่อนข้างมาเจอกันไม่เยอะเออต้องบอกก่อนนะว่าหนูประกาศจบการศึกษาไปแล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเพลงเนี้ยมันคือเพลงสุดท้ายของหนูที่ทำใน สี่สิบแปด กลุ่มค่ะ ใครที่ถามว่าซิงเจ็ดจะทันไหมก็ไม่น่าทันนะทุกคน
Kiss me kiss me ให้ฉันได้รับรู้สักทีความรู้สึกในหัวใจที่มีขอเธออย่าเก็บไว้ช่วยเปิดออกได้ไหม ความรู้สึกในหัวใจที่มีขอเธออย่าเก็บไว้ช่วยเปิดออกได้ไหม
ในความฝันเจ้านกที่อิจฉาตัวนั้นกำลังจะสยายปีกกำลังสยายปีก Dare no Koto wo Ichiban Aishiteru หรือว่าที่หนึ่งตรงนั้นเป็นฉันได้ไหมคะก็เป็นครั้งแรกที่แบบว่าแสดงเพลงนี้ให้ทุกคนได้ดูอะไรเงี้ยก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆเพราะว่าเป็นเพลงที่เราเจอกันพร้อมกันทั้งสิบหกคนอะน้อยมากๆเลยทุกคนเหมือนน้อยมากจริงๆอะไรเงี้ย เพราะว่าหนูว่าครั้งนี้มันจะแปลกกว่าทุกครั้ง เพราะว่าปกติแล้ว Next Girl กับ Under ถ้าเป็น Single Generation อะเขาจะเปิดตัวก่อนใช่ไหม แล้วก็จะมี MV MV อะไรเงี้ยก่อนเปิดตัว perform จริงๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม แต่ตอนนี้เขาจะเอาเป็นเพลงหลักก็คือเพลงของเซมบัสึมาทำ MV ก่อนแล้วเปิดตัวก่อนเลย เพราะฉะนั้น Under Girl กับ Next Girl อะก็จะแค่ performance ก่อน แล้วก็ตัว MV อะไรเงี้ยมันยังไม่ได้ถ่ายเลยทุกคน คือยังไม่ได้ถึง plan นั้นเลยอะไรเงี้ย ก็หลังจากมาซึริก็คงจะต้องวุ่นวายในส่วนนี้นิดนึง แต่ก็วางตารางอะไรไปหมดแล้ว แล้วก็เลยแบบว่าพอมันไม่มีการแบบว่าเจอ MV มาก่อน เจอการถ่าย MV ด้วยกันมาก่อนอะไรเงี้ย มันก็เลยเป็นการซ้อมที่เพื่อ performance อย่างเดียวอะไรเงี้ย มันก็จะค่อนข้างมาเจอกันไม่เยอะสองสามรอบเองมั้ง นอกนั้นก็แยกซ้อมกันเองอะไรเงี้ย แล้วก็เลยแบบว่าแล้วชุดที่หนูใส่เมื่อวานอะหนูก็เคยลองตอน fitting ไปนิดนึง ใช่ fitting ครั้งแรกไปนิดนึง รองเท้าก็ลองแยกวันไปนิดลองอีกวันนึงอะไรเงี้ย ก็ไม่เคยไม่เคยใส่ทั้งแบบเต็มยศทั้งตัวแล้วเต้นเลย ใช่ ก็เป็นเมื่อวานก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ที่ได้ใส่ชุดทั้งหมดแบบเต็มตัวเต็มยศ แล้วก็เต้นบนเวทีมันก็เลยรู้สึกแบบโอ้ยมันมันไม่ชินปกติเราใส่ชุดซ้อมเต้นมาตลอดอะไรเงี้ย มันก็เลยแบบเออจริงว่ะเราเรายังไม่ได้ความทำความคุ้นชินกับชุดของเรากับรองเท้าของเราเลยอะไรเงี้ย มันก็เลยมีความประหม่านิดนึงเหมือนกันอะไรเงี้ย เพราะปกติมันจะผ่านมิวสิกวิดีโอมาก่อนแล้วมันได้ใส่ชุดเต้นอยู่แล้วอะไรเงี้ย เออชุดน่าจะร้อนมากร้อนมากทุกคนคือมันทั้งตัวทั้งอื้อหือต้องมีถุงน่องอีกถ้าใครสังเกตถุงน่องสีดำอะไรเงี้ยข้างในอะไรเงี้ย ก็คือปิดปิดหมดเลยอะไรเงี้ย แต่ก็ยังดีที่วันนั้นเต้นแบบแค่เพลงเดียว แล้วเป็นตอน ดึกๆแล้วไม่ได้ตอนกลางวันอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าเออไม่ได้ไม่ได้ขนาดนั้นแต่ว่าเหงื่อก็ออกเต็มตัวแล้วแล้วหนูทำผมสีแดงใช่ปะปรากฏว่าเหงื่อมันก็ออกแล้วไอ้ตรงคอหนูที่เป็นสีขาวอ่ะมันก็มีความแบบสีแดง <laughs> มันก็มีความสีแดงอุ้ยขนาดอันนี้ใส่แค่เต้นครั้งเดียวแล้วเนี่ยแล้วถ้าใส่ถ่าย MV มันไม่กลายเป็นสีแดงไปเลยเหรอ <laughs> ใช่ก็พยายามจะแบบจะพยายามสระผมบ่อยๆเพื่อให้สีมันไม่ไม่ไม่หลุดเป็นแดงๆอ่ะ <laughs> คือไม่รู้จะทำไงก็พยายามเพราะว่าเหงื่อมันออกมากเลยทุกคนมันร้อนมากคือแบบว่าเพลงเนี้ยตอนที่ซ้อมกันอ่ะคือเราไม่ได้เน้นการซ้อมท่ากันขนาดนั้นที่เขาเน้นกันหลักๆเลยคือ inner ของเพลงค่ะเพราะว่าเพลงเป็นเพลงที่ inner ยากมากค่ะทุกคนมันต้องมี inner อย่างที่หนูเคยเล่าอ่ะมันไม่ได้เป็นนางร้ายแบบร้ายตบตบตบเลยอ่ะแต่มันคือ inner จากข้างในที่เรารู้สึกอึดอัดเรารู้สึกว่าแบบเรามองไปที่ตรงนั้นแล้วเราอยากได้ที่ตรงนั้นมากๆเราอยากได้คนคนนั้นมากๆอะไรเงี้ยแต่เขาแบบแต่มีคู่แข่งเยอะมากเอออะไรเงี้ยแล้วแบบเราพยายามอยากจะเป็นคนที่ชนะให้ได้อะไรเงี้ยคือมันแบบว่ามันต้องใช้ inner มากๆเลยหนูจำได้เลยว่าตอนซ้อมอะตอนที่เราแบบว่าใช้ inner กันครั้งแรกทั้งสิบหกคนอะมันขนลุกมากอะทุกคนคือแบบคือบางคนแบบว่าเพลงนี้ถ้าไม่ได้มีอะไรเลยแบบมีซ้ำด้วยอะไรอย่างเงี้ยหรืออะไรเงี้ยแต่พอมาเต้นแล้วถ้าสมมติว่าใช้ inner เข้าไปจริงๆอะมันขนลุกมากคืออย่างครูนนท์ที่สอนเต้นเราอะเขาก็จะบิวเราอะไรเงี้ยเขาก็จะบอกว่าให้นึกซะว่าคนที่อยู่ข้างๆเราที่เต้นอยู่ข้างๆอ่ะเขาคือคู่แข่งของเราที่เราต้องเอาชนะให้ได้อะไรเงี้ยเออมันก็เลยแบบเหมือนแบบเฮ้ยมันขนลุกมากอะไรเงี้ยจำได้เลยว่าแบบตอนซ้อมตอนเพลงจบอะมีน้องร้องไห้ด้วยนะมันแบบร้องไห้เพราะว่าคือ feel อารมณ์เพลงนี้คือถ้าเต้นเสร็จแล้วมันจะรู้สึกว่าแบบเหนื่อยแบบอึดอัดในใจมากๆอะไรเงี้ยคือด้วยเนื้อเพลงหรือว่าทุกอย่างอะถ้าเราแบบสื่อออกมาคือมันจะมันจะเหมือนแบบอึดอัดแบบ <clears throat> อย่างเงี้ยบางคนก็เลยจะแบบว่าปลดปล่อยออกมาโดยการร้องไห้อะไรเงี้ยแบบน้ำตามันเพราะว่ามันอึดอัดมันอัดแน่นมันคือมันไม่ได้เหนื่อยกายที่เต้นแต่เพลงนี้มันจะเหนื่อยข้างในใจคือถ้าเต้นเสร็จแล้วมันจะรู้สึกแบบข้างในมันเหนื่อยมากอะไรเงี้ยคือเราจะเน้นเรื่องอารมณ์มากๆเดี๋ยวจะต้องเน้นเพิ่มอีกสำหรับการถ่ายมิวสิกวิดีโอด้วยคิดว่ามันน่าจะต้องออกมาดีมากถ้าเราแบบเรามี inner กันทุกคนอะไรเงี้ยแล้วพอแบบว่ามันยากอ่ะเพราะว่าถ้าเต้นพอเราต้องเต้นเราต้องร้องอ่ะแล้วเราต้อง inner ด้วยอ่ะมันยากมากทุกคนปกติอ่ะเราจะได้เพลงน่ารักเพลงสไตล์ไอดอลเพลงสวยเพลงอะไรที่เป็นสไตล์ไอดอลที่เราเคยเต้นอยู่แล้วอ่ะมันก็เลยจะถนัดกับพวกเราอยู่แล้วใช่ไหมแต่พอเป็นแนวเพลงแบบเนี้ยแนวเพลงใหม่ๆที่เราไม่เคยทำอ่ะมันเป็น challenge ของพวกเรา Undergirls มากอ่ะแล้วแบบเราพูดด้วยกันเลยมันยากมากจริงๆนะเพลงนี้มันไม่ได้ง่ายเลยมันยากมากอะไรเงี้ยตอนที่หนูเต้นบนเวทีอ่ะเอาจริงๆหนูขนลุกอ่ะคือมันเต้นไปแล้ว <laughs> มันขนลุกคนข้างๆอ่ะมันเหมือนกับว่าฉันแข่งกับเธออยู่เธอก็กำลังจะแข่งกับฉันอยู่เธอก็ไม่ยอมฉันเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยมันแบบมันเป็น feel แบบขนลุกมากเออแล้วมันมี ท่อนที่มันแบบถ้ามีสักคนที่ต้องไปเธอพร้อมกำจัดใคร คือทุกคนอ่ะต้องชี้ไปทาง center เพราะว่าตำแหน่งตรงนั้นอ่ะเป็นตำแหน่งที่ทุกคนต้องการ เพราะฉะนั้นคนที่เราจะกำจัดคือคนที่อยู่ตำแหน่งตรงกลางอะไรเงี้ย ตอนที่เขาแบบว่าบิวอารมณ์อะนะ เพราะฉะนั้นมันก็จะต้องแบบชี้ทุกคนจะต้องหันไปหา center แล้วก็ชี้แล้วก็เหมือนแบบกำจัดคนที่อยู่ตรงกลางออกไปอะไรเงี้ย คือสุดท้ายแล้วลูกเกดก็จะเป็น center อยู่ดีอะไรเงี้ย หนูก็ไม่รู้ว่าครูอ่ะบีบลูกเกดประมาณไหนเลยเพราะว่า feel ของลูกเกดจะต้องเป็น feel ลูกเกดเป็น feel คนที่ได้เป็น center ซึ่งมันจะแตกต่างกับตำแหน่งอื่นๆที่เขาไม่ได้เป็นอะไรเงี้ย เออ เพราะฉะนั้นมันก็จะมี feel ที่ต่างกันของเพลงนี้ ไม่ใช่ สิบหก คนจะเป็น feel เดียวกัน ภูมิใจมากที่แบบว่าได้มีโอกาสได้แบบว่าติดเซมในเพลงนี้ คือไอต้องบอกก่อนนะว่าหนูแบบประกาศจบการศึกษาไปแล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเพลงนี้มันคือเพลงสุดท้ายของหนูในฐานะที่ทำใน สี่สิบแปด กลุ่มค่ะใช่ เป็นการติดเซมครั้งสุดท้ายของหนูก็คือเพลง Dare no Koto wo ใช่ ก็เลยรู้สึกดีใจมากๆที่แบบว่าได้ perform ในเพลงนี้ ได้ได้มีประสบการณ์กับเพลงนี้อ่ะ ก็เลยอยากจะให้ทุกคนแบบรอติดตามมิวสิกวิดีโอว่าหนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะออกมาเป็นยังไง ก็อยากให้มันออกมาดีเหมือนกัน ก็มีความรู้สึกว่าอยากทำให้มันดี ใครที่ถามว่าซิงเจ็ดจะทันไหมก็ไม่น่าทันนะทุกคน หนูน่าจะจบไปพร้อมกับซิงนี้ คือแต่ก่อนที่ยังให้คำตอบไม่ได้ เพราะว่ามันมีโอกาสที่จะทัน และมีโอกาสที่จะไม่ทัน มันขึ้นอยู่กับเนี่ยแหละ แต่ละเดือนเลย อีเวนต์งานในช่วงนั้นหรือใดๆอะไรเงี้ย ช่วงนี้เป็นช่วง จี อี ใช่ไหม แล้วมันเป็นช่วงที่หนูกำลังจะหมดสัญญาพอดีอะไรเงี้ย มันก็เลยไม่ทันแล้วสำหรับเพลงต่อๆไปนะคะ ก็น่าจะจบแค่เพลง Dare no Koto wo เนี่ยแหละค่ะ <laughs> เพราะฉะนั้นรอดู เอ็ม วี ตัวสุดท้ายของพี่ออมด้วยนะคะ จะทำให้เต็มที่ค่ะ ตื่นเต้นเหมือนกัน พอรู้ว่าอะไรที่ต้องทำแล้วเป็นเป็นสุดท้ายอ่ะ มันก็รู้สึกคิดถึงนิดนึง คือตอนที่หนูลงจากเวทีเมื่อวานอะตอนที่จบงานแล้วอะแล้วหนูก็ได้คุยกับครูติ๊กที่เป็นครูสอนเต้น บี เอ็น เค สมัยที่หนูอยู่ บี เอ็น เค รุ่นสองเลย เห็นหนูมาตั้งแต่เด็กๆอะแล้วก็ก็เลยได้มีโอกาสได้คุยกับครูอะไรเงี้ย แล้วครูก็บอกว่าเอ่อยินดีด้วยกับการจบการศึกษา แล้วก็แบบว่าวันนี้ทำได้ดีนะอะไรเงี้ย คุยสารทุกข์สุขดิบกันนะคะว่าครูก็ถามว่าจะทำอะไรนู่นนี่นั่นใช่ไหมแล้วก็คุยกัน แล้วก็เหมือนกับว่าหนูก็คุยว่าเออวันเนี้ยก็หนูรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นซิงเกิลสุดท้ายของหนูแล้วอะไรเงี้ยพอคุยไปคุยมาฉันร้องไห้ฉันแบบอ้าฉันน้ำตาคลอฉันแบบเออฉันฉันต้องคิดถึงแน่ๆเลยอะไรเงี้ยเออมันต้องเป็นอะไรที่ฉันคิดถึงว่าฉันทำมาหกปี มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะที่เราจะพอไม่ได้ทำมันแล้วแล้วเราจะชินกับมันอะไรเงี้ยมันมันก็น่าจะยังไม่ชินไปอีกสักพักนึงเลยอะไรเงี้ย
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ วี อาร์ และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am forty-eight Application
Kiss me, baby, can you show me how you feel? Just so that I know that this is real. Then you can just kiss me, kiss me. ขอเธออย่าเก็บไว้ช่วยเปิดออกได้ไหมให้รู้สักที